你好，你好，你好吗？
大家好 สวัสดีท่านผู้ปกครองทุกท่านและนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับเราสื่ออีกแล้วนะคะ ในรายวิชาภาษาจีนเพื่อการสื่อสารนะคะ วันนี้เราจะเรียนกันในเรื่องวอเตอเจียถิง วอเตอเจียถิง หรือว่าแปลว่าครอบครัวของฉันนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูคำศัพท์เลยนะคะว่าวอเตอเจียถิง ครอบครัวของฉันนะคะ ประกอบไปด้วยใครบ้างนะคะ ข้อที่หนึ่งเลยนะคะ ป้าป่ะ ป้าป่ะ แปลว่า พ่อค่ะ ต่อไป มาม่า มาม่า แปลว่า แม่ค่ะ ต่อไปนะคะ เกอเกอ เกอเกอ แปลว่า พี่ชายค่ะ ต่อไป เจียเจีย เจียเจีย แปลว่า พี่สาวค่ะ ต่อไปนะคะ ตี้ติ ตี้ติ แปลว่า น้องชายค่ะ ต่อไปนะคะ เมยเหมย เมยเหมย แปลว่า น้องสาวนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เย่เย่ เย่เย่ แปลว่า ปู่ค่ะ ต่อไปนะคะ นายนาย นายนาย แปลว่า คุณย่านั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ ไหว้กง ไหว้กง แปลว่า คุณตาค่ะ ต่อไป ไหว้โผ ไหว้โผ แปลว่า ยายค่ะ อ่า ต่อไปนะคะ ต่อไปจะเป็นประโยคบทสนทนานั่นเองนะคะ ให้นักเรียนนะคะ ออกเสียงตามเหล่าชื่อนะคะ ข้อ A นะคะ ข้อ A เขาถามว่า你的家在哪儿你的家在哪儿แปลว่า บ้านคุณอยู่ที่ไหนนั่น เองค่ะ ออกเสียงตามหลักสูตรนะคะ你的家在哪儿你的家在哪儿บ้านของคุณอยู่ที่ไหน ต่อไปข้อ B นะคะ我的家在泰国我的家在泰国แปลว่าบ้านฉันอยู่ที่ประเทศไทย ออกเสียงตามหลักสูตรนะคะ我的家在泰国แปลว่าบ้านของฉันอยู่ที่ประเทศไทยค่ะ ไปเลยนะคะ ข้อ A เขาถามว่า你的家有几口人你的家有几口人แปลว่าครอบครัวของคุณมีกี่คน ออกเสียงตามหลักสูตรนะคะ你的家有几口人你的家有几口人แปลว่าครอบครัวของคุณมีกี่คนนะคะ ต่อไปข้อ B เขาตอบว่ายังไงคะ เขาตอบว่า我的家有四口人我的家有四口人แปลว่าครอบครัวของฉันมีสี่คนนะคะ เอาเสียงตามหลักสูตรนะลูกนะ我的家有四口人我的家有四口人ครอบครัวของฉันมีสี่คนนะคะอ่าต่อไปนะคะ ข้อ A นะคะ เขาก็ถามต่อว่า你有哥哥吗你有哥哥吗แปลว่า คุณมีพี่ชายไหม คุณมีพี่ชายไหมนะคะ ออกเสียงตามหลักสูตรนะคะ你有哥哥吗你有哥哥吗ข้อ B เขาตอบว่ายังไงคะ เขาตอบว่า我没有哥哥我没有哥哥อ่า我没有哥哥นะคะ แปลว่าฉันไม่มีพี่ชายค่ะ我没有哥哥ฉันไม่มีพี่ชายค่ะ และเขามีใครบ้าง เขามี我的家有爸爸妈妈姐姐和我我的家有爸爸妈妈姐姐和我อ่าแปลว่า ครอบครัวของฉันนะคะ มีพ่อ แม่ พี่สาว และตัวฉันเองนะคะ นักเรียนลองตอบสิคะ นักเรียนลองตอบในครอบครัวของนักเรียนเองนะคะ ว่าในครอบครัวของนักเรียนมีใครบ้างนะคะ เวลานักเรียนตอบนะคะ ให้ใช้ประโยคเหมือนที่เราซื้อให้ได้เลยนะคะ我的家有อ่ามีใครบ้างนักเรียนก็ใส่มาเลยนะคะ อันนี้เราซื้อให้นักเรียนลองใส่เองนะคะ ลองพูดเองนะคะ นักเรียนไม่ต้องเขียนนะลูกนะ ลองพูดลองเอ่อใช้ใช้เอ่อคำศัพท์ที่เราซื้อให้ไปนะคะ ลองแต่งประโยคในเกี่ยวกับครอบครัวของตัวเองดูนะลูกนะ ต่อไปนะคะเป็นภาระงานของนักเรียนนะคะ ในใบงานนะคะเราซื้อนะคะ ให้นักเรียนนะคะอ่านบทสนทนาที่เราซื้อสอนไปเมื่อกี้นะคะ แล้วก็ให้นักเรียนนะคะ เติมประโยคบทสนทนาให้ถูกต้องและสมบูรณ์นะคะ ซึ่งอันนี้นะคะจะอยู่ในใบความรู้ชั่วโมงที่สองนะคะ ที่เกี่ยวกับบทสนทนานะคะ ให้นักเรียนนะคะ เติมคำในช่องว่างให้ถูกต้องนะคะ นักเรียนดูได้จากในใบความรู้ชั่วโมงที่สองนะคะ ว่า ในส่วนที่หายหายไปขาดหายไปคือคำไหนนะคะ ให้นักเรียนนะคะ เอาคำที่หายไปเติมให้ถูกต้องนะคะ สำหรับวันนี้ของเราซื้อนะคะ ก็จบลงแล้วนะคะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะ วันนี้บ๊ายบาย ใจเจียน สวัสดีค่ะ